คลิปนี้นะครับพี่ซันจะมา เขาเรียกว่าอะไรไกด์นำทางให้นะครับ เทคนิคนะครับในการเตรียมสอบนะ ตอนนี้ ปี 68 นะครับ 2568 มีประกาศรับสมัครนะครับ ตำแหน่งเลขานุการประจำองค์คณะนะครับศาลปกครองแล้วก็ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ศาลปกครองนะครับ มี 2 ตำแหน่งนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ตำแหน่งเลขาก็กำหนดจำนวนอัตรา 1 อัตรานะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่ศาลปกครองก็ 5 อัตรานะครับ มีน้องๆทักมา ปรึกษาเยอะมากนะครับว่า หลายอย่างเลยในการเตรียมสอบต่างๆเดี๋ยวพี่ซัน พูดง่ายๆส่วนหนึ่งก็คือพี่ซันขี้เกียจตอบมันตอบคำเดียวกันอะ ตอบคำเดียวกันกับหลายๆคนอะก็อัดคลิปเลยแล้วกันนะครับ เอาตรงๆเนาะแล้วก็ ทำคลิปมาเพราะพี่ซันก็เปิดรับติวนะครับใครรับติวก็มาติวกับพี่ซันได้นั่นเองแต่ เป้าหมายหลักตรงนี้อยากจะมา เขาเรียกว่าอะไรตอบคำถามน้องๆเยอะมากเลยนะครับ ดูว่า น้องๆจะถามอะไรบ้างแล้วน้องๆที่ไม่ได้มาถามนะก็ลองดูว่ามีการแนวทางเตรียมสอบยังไงแล้วก็ จะเลือกตำแหน่งไหนดีนะครับคลิปนี้พี่ซันจะมาพูดถึงตำแหน่งนี้ก่อนนะ พี่ซันจะทำหลายคลิปอยู่นะทำหลายคลิปอยู่ คลิปนี้จะมาพูดถึง สมัครรับตำแหน่งนี้นะเลขานุการเนี่ย ก่อนนะครับ ซึ่งรับ1อัตรา นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า พี่ซันว่าเขาเปิด1อัตราศาลปกครองนะ มันไม่ใช่พี่ซันว่ามันไม่ใช่อ่ะเขาจะแบบเอา1อัตราแล้วก็ไม่เอาเลยอ่ะ เพราะว่า ถ้าไปดูกรอบอัตราต่างๆในเว็บไซต์อย่างเงี้ยนะครับหรือดูปริมาณงานนะที่เคยทำมานะเยอะมาก หนึ่งอัตรามันไม่พอหรอก <laughs> นะครับคิดว่าน่าจะรับเพิ่มดังนั้นตรงนี้เลยต้องลองอ่านตรงนี้ดีๆ เนี่ย ในกรณีที่ผู้ผ่าน <coughs> การเลือกสรรนะครับได้มากกว่าจำนวนที่ว่างภายหลังมีตำแหน่งว่างก็อาจจะจัดสรรตามตำแหน่งที่ว่างเพิ่มขึ้นตามความเหมาะสมเพื่อประโยชน์ของทางราชการ ไหม เขามาร์กไว้เห็นไหมครับ นั่นแปลว่าเขาอาจจะเรียกเพิ่มได้